สวัสดีแฟนคลับของ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่ 1 ทุกท่าน คลิปนี้เรามีรถสวยมาแนะนำรายละเอียดจะเป็นยังไง และจะสวยโดนใจคุณขนาดไหน ต้องติดตามกันให้ดีๆ ห้ามพลาด และแน่นอนฮะ คลิปนี้ผมมีรถ PPV พี่ใหญ่จากค่าย Ford มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับผมนะ และที่สำคัญคือคันนี้อยากจะแนะนำมาก นั่นก็คือ FORD EVEREST 3.2 TITANIUM ปี 2018 คันนี้ครับ ซึ่งราคาป้ายแดงแรงถึง 1,749,000 บาทเลยทีเดียว ขึ้นชื่อว่า Ford เจ้าของนิยามที่ว่าเกิดมาแกร่ง เพราะสิ่งที่รุ่น 3.2 คันนี้มีนั้นเหนือชั้นมากกว่านะฮะ ทั้งกำลังแรงม้า และเทคโนโลยีที่ต่างกันมากนะฮะ แต่ราคาห่างกันเพียงแค่นิดเดียว เร้าใจด้วยสมรรถนะที่เหนือระดับกว่าด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 5 สูบเรียงแถว 20 วาล์วและเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด 3,200 ซีซี สุดประหยัดด้วยอัจฉริยะหัวฉีด Direct Injection Common Rail พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเปลี่ยนเกียร์แบบธรรมดา สามารถให้กำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง 200 แรงม้าที่ 3,000 รอบต่อนาที แต่เวลาที่เราใช้ความเร็วต่ำนะครับผมนะ เดินเบาเครื่องยนต์เนี่ย ก็จะติดเพียงแค่ 4 สูบเท่านั้น ทำให้เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยประหยัดมากยิ่งขึ้น สามารถเดินทางไปได้ทุกที่ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นสภาพ หิมะ สภาพทะเลทราย และสภาพที่ต่างระดับกันมากๆ นอกจากความแรงเร้าใจแล้วนะฮะ ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยชอบเป็นพิเศษนะฮะ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้านะครับผมนะ นี่เบาบ่เบาก็เก่งบางขั้นอีกนะ เอาขับขี่สบาย จิบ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  ด้านหลังนะฮะก็จะมีจุดสำรองไฟให้ด้วยอีก1จุดนะฮะ แบบ 12 โวลต์กันทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการปรับพับเบาะกันนะครับผม หมุนไปหมุนมาอยู่นะฮะ เพียงแค่กดง่ายๆครับ เบาะ ตอนท้ายก็จะสามารถปิดลงได้โดยง่ายครับทั้งคู่ครับ แค่นี้เองนะฮะเราก็สามารถที่จะเพิ่มความจุของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะครับผมและยังไม่พอเราสามารถปรับพับด้านหลังตรงกลางอีก นะครับ เพียงแค่พับลงแค่นี้เองฮะ คุณเคยเป็นกันบ้างไหมครับเวลาที่เราไปจอดรถในห้างแล้วเราจำไม่ได้ว่ารถของเราอยู่ที่ไหน รถคันนี้สามารถเรียกรถของเราได้เพียงแค่กดล็อก2ครั้งนะครับ แค่นี้เราก็รู้แล้วฮะว่ารถของเราอยู่ที่ไหน เมื่อขึ้นรถนะครับผมก่อนอื่นก็จะต้องสวมคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ปรับเบาะนะฮะให้ตรงกับความต้องการ นะฮะเพราะ สรีระของแต่ละท่านจะไม่เท่ากัน เมื่อพร้อมแล้วเรามาเดินทางกันเลยครับ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยมีหลังคาซันรูฟด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ หลังคาซันรูฟจะเป็นหลังคาซันรูฟแบบ panoramic sunroof นะฮะก็จะกว้างนะฮะกว้างขวางเลย นี่ก็จะเป็นนะฮะโหมดการขับขี่แบบ 4 wheel drive นะที่มีหลายๆโหมดนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น 4 wheel drive แบบ low ก็คือใช้กำลังแรงสูงสุดเลยนะครับผมนะแล้วก็ การตัดการทำงานแบบ2ล้อนะครับอันนี้ผมขออนุญาตให้เขาแซงก่อนและที่สำคัญคือสุดเร้าใจนะครับผมนะก็จะเป็นการเดินทางในโหมดต่างๆนะสมมตินะฮะนี่คือโหมดแรกจะเป็นโหมดหิมะครับ นี่ฮะขับขี่บนหิมะนี่เลย ลองดูจอแสดงผลนะครับผม โหมดหิมะนะอันนี้ใหม่โหมดหิมะปึ๊บ ขึ้นมาเนาะทีนี้โหมด ต่อไปจะเป็นโหมดทะเลทรายนะ Sand Drive Sand Mode Active นะครับ นี่หรือ จะเป็นโหมดต่างระดับมากๆครับจะเป็นเกียร์ต่ำนะฮะคันนี้ อ๋อจะเป็นตัวนี้ต้องใช้เกียร์ 4 wheel นี่ตัวนี้ low ครับ นะฮะ5กิโลเมตร slow to 5กิโลเมตรถึงจะใช้งานได้นะ นิ่มจริงๆนะ
ออกรถวันนี้ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัย และมั่นใจด้วยสุดยอดบริการหลังการขาย ด้วยการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU สูงสุดนานถึง 10 ปี 100,000 กิโลเมตร บริการ MSI ดูแลรถทั้งคัน ผ่านศูนย์บริการทั่วประเทศ 1 ปี 10,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่ารถของคุณจะแบตเสื่อม น้ำมันหมด กุญแจหาย รถติดหล่ม เขา service พร้อมบริการรถลากรถสไลด์ คอยดูแลคุณตลอดเส้นทางทั่วประเทศเหมือนเพื่อนคู่ใจ 1 ปี 10,000 กิโลเมตร มีบริการรถสำรองใช้งานให้คุณใช้งานรถได้อย่างสนุก ไม่มีสะดุด ไม่เสียรายได้ มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 150 คัน มีบริการให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถตามความต้องการการใช้งาน ตามงบที่คุณสามารถเลือกได้ มั่นใจยิ่งขึ้นด้วยบริการเซ็นถึงบ้านและส่งมอบรถให้ถึงที่ทั่วประเทศ และยังได้รับรางวัลผู้ประกอบการที่มีธรรมาภิบาลดีเด่นถึง 2 ปีซ้อน จากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ช่องทางการติดต่อเว็บไซต์ www.mariomotor.net เพจ Mario Motor รถสวยลำดับที่ 1 TikTok mariomotor.net Line @mariomotor IG mario_motor YouTube Mario Motor รถสวยลำดับที่ 1 เข้าไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ชมรถสวยๆในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้และเติบโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Mario Motor ต้องขอขอบคุณ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ